หลายคนอาจจะคิดว่านาฬิกาสวยๆ cool ๆคุณสมบัติครบอย่างไซโก้เนี่ยจะแพงใช่ไหมฮะ วันนี้ครับผมจะลบคำสบประมาทนั้นครับ เพราะว่านาฬิกาที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยต่ำกว่า สองหมื่น บาททั้งหมด จะมีตัวไหนบ้างไปดูฮะ ถ้าเกิดพูดถึงนาฬิกาที่ราคาต่ำกว่า สองหมื่น นะฮะผมขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับผมกับ Seiko ไฟว์ Sport นะครับ เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่เก่าแก่ของ Seiko ฮะ เริ่มผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสาม ครับ กับ Seiko Sportmatic ไฟว์ นะฮะ ที่เป็นนาฬิกาข้อมือรุ่นแรกของญี่ปุ่น ที่มีระบบ Automatic Day Date อีกด้วยนะฮะ ซึ่งเลข ห้า ของซีรีส์นี้นะฮะเขามีความหมายนะครับผม ห้า นะฮะ มาที่อันแรกครับผม หนึ่ง ฮะมีระบบ Automatic Movement ครับ ที่ไม่ต้องคอยหมุนเม็ดมะยมให้นาฬิกาเดินต่อครับ สอง ครับ มีวันและวันที่แสดงตำแหน่ง สาม นาฬิกาครับ สาม ครับ สามารถกำน้ำได้ฮะ สี่ ครับ ตัวเม็ดมะยมครับ หรือที่ใช้ในการตั้งเวลาเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ สี่ นาฬิกานั่นเองนะครับผม แล้วก็ ห้า ฮะทำจากวัสดุคุณภาพมีความทนทานสูงครับผม นาฬิกา ห้า เรือนที่ผมจะพาไปดูในวันนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆ อย่าช้าฮะไปดูรายละเอียดกันดีกว่าครับผม มาที่รุ่นแรกครับกับ New Seiko ไฟว์ Sport Automatic รุ่น เอส อาร์ พี ดี เจ็ดเก้า เค ตัวนี้นะครับ เป็นสี All Black ครับ เขาเน้นไปที่สีดำไง detail เนี่ยก็เป็นสีดำ มาด้วยสายนาโต้สีดำเช่นกันนะฮะ เหมาะแก่การใส่ทุกสถานการณ์ แต่งตัวได้กับทุกสไตล์แน่นอนนะครับ ที่สำคัญนะครับ เคสสีดำของเขาเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า มิลลิเมตรนะฮะ สามารถหมุนได้สองทิศทางครับ พอเหมาะพอดีกับข้อมือนะครับ และมีราคาอยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท เท่านั้นเองครับผม ต่อกันมาฮะ ตัวที่ สอง ครับ กับนาฬิกาข้อมือรุ่น New Seiko ไฟว์ Sport Automatic สองพันยี่สิบ Street Style รุ่น เอส อาร์ พี อี เจ็ดสอง เค นะครับผมตัวนี้นะฮะ โอ้โห คอนเซปต์ของเขาเนี่ยสวยงามมาก ๆ นะฮะ เพราะว่ามาเป็นแบบสี rose gold ไง และที่สำคัญครับ เขานะฮะ บอกว่ามันเป็นการตีความบทใหม่ สู่ตัวตนที่หลากหลาย ถ่ายทอดความเป็นตัวคุณ Show your style อ่ามาพร้อมกับเข็มและจุดบอกเวลาเคลือบ Lumibrite ฮะทำให้สามารถเรืองแสงได้ในที่มืดนะครับ และสายแบบ Stainless Steel Gold ไอ พี Coating นะครับผม และที่สำคัญครับ ขนาดตัวเรือนฮะ สี่สิบสองจุดห้า มิลลิเมตรครับ ขอบตัวเรือนเนี่ยหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกา เพื่อใช้ในการจับเวลาก็ได้เช่นกันนะครับผม และราคาฮะ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท เท่านั้นครับผม มาต่อที่ตัวที่ สาม ครับผมกับ New Seiko ไฟว์ Sport Automatic รุ่น เอส อาร์ พี จี สามสิบเอ็ด เค นะครับผมตัวนี้นะฮะนี่อ่าตัวนี้นะฮะมาในซีรีส์ของ New ไฟว์ Sport Boy นะครับผมจะมีขนาดที่เล็กกว่ากระทัดรัดกว่าตัวอื่นนะครับ เพราะว่ามีขนาดหน้าปัดเพียง สามสิบเก้าจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับมาในธีมแบบ Military Feel นะครับผมขอบตัวเรือนเนี่ยมาในสีเทาขัดด้านหน้าปัดเนี่ยโอ้โห ก็อย่างที่บอกอยู่แล้วนะครับผมมันเป็นสีเทานะครับผมสายรัดข้อมือเนี่ยก็ทำมาเป็นสีเทาเหมือนกัน เพื่อรับกับหน้าปัดไงอ่ะที่สำคัญครับ เข็มชั่วโมงและหลักตัวเลขต่างๆเนี่ยจะอยู่ในการเคลือบ ruby bright ขนาดใหญ่ฮะส่วนปลายของเข็มวินาทีเนี่ยมีสีแดงครับทำให้สามารถเห็นเวลาได้อย่างชัดเจนนะฮะและที่สำคัญครับที่ด้านบนของตัวเลขแต่ละตัวครับยังมีตัวเลขบอกเวลาหลังเที่ยงอีกด้วยฮะเช่นเลขหนึ่งครับคือเลขสิบสามฮะเลขสองคือเลขสิบสี่ไงเออและราคาครับ <laughs> หมื่นนิดๆ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นครับผม มาที่ตัวที่ สี่ ครับ กับ New Seiko ไฟว์ Sport Automatic สองพันยี่สิบ Sport Style นะฮะ รุ่น เอส อาร์ พี อี ห้าสิบแปด เค นะฮะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวสไตล์สปอร์ต มาในคอนเซปต์ Show Your Style นะครับผมมาพร้อมกับนี่ สาย Stainless Steel Rose Gold ไอ พี Coating แบบสี two-tone ครับ เป็นสีฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นสีเงิน แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมเป็นสี Rose Gold ครับ หน้าปัดเนี่ยขนาด สี่สิบมิลลิเมตรคล่องแคล่วเหมาะกับข้อมือทุกเพศทุกวัย เอาเป็นว่าซื้อไปเนี่ยใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะครับผม เข็มและจุดบอกเวลาเนี่ยเคลือบ lumibright เรืองแสงแม้ในที่มืดนะครับผม และราคาฮะหน้าตาดู luxury ขนาดนี้นะครับผม โอ้โห หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทเท่านั้นเอง ถูกมาก และสุดท้ายครับกับนาฬิกาข้อมือ New Seiko ไฟว์ Sport Automatic รุ่น เอส อาร์ พี จี หกสิบเอ็ด เค ตัวนี้ฮะมีคอนเซปต์ที่เรียกว่า Industrial Design ครับผมอ่าหลายคนนะฮะคงงงว่าคอนเซปต์ Industrial Design เนี่ยเอามาอยู่บนนาฬิกาจะเป็นยังไงฮะ นี่ครับ Seiko นะครับเขาได้หยิบนาฬิกาทรง New ไฟว์ Sport มานะครับผมเอาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเท่มาก ๆ นะครับผม หน้าปัดสีเทาขนาด สี่สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร ลวดลายพิเศษของไซโก้บนขอบตัวเรือนก็มีมาครบนะฮะ และสายข้อมือเนี่ยเป็นสายนาโต้สีเทา ตัวเรือนทำจากสแตนเลสสตีลสีเทาขัดด้านฮะ สวยงามขนาดนี้ครับ ไม่ถึง หมื่นสองพัน หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เท่านั้น โอ้สรุปนะครับผมสำหรับคอลเลกชันนี้เนี่ยเหมาะกับวัยรุ่นที่ต้องการนาฬิกาที่มีคุณสมบัติครบ แต่ราคาไม่แพงที่สำคัญครับเฟี้ยวเท่แน่นอนฮะห้าตัวนี้นะฮะจะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไปครับผมมาเริ่มที่ตัวแรกครับ เอส อาร์ พี ดี เจ็ดสิบเก้า เค สีดำทั้งเรือนฮะส่วนหน้าปัดเนี่ยมีขนาด สี่สิบสองจุดห้า มิลลิเมตรสามารถหมุนได้สองทิศทางครับหล่อเข้มหน้าตาดุดัน ใส่กับเสื้อผ้าแบบไหนก็ match ง่ายครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม ตัวที่ สอง ฮะ เอส อาร์ พี อี เจ็ดสิบสอง เค สี Rose Gold สวยงามครับผม อยู่ในราคาที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับผม ต่อมาฮะ เอส อาร์ พี จี สามสิบเอ็ด เค ครับ ตัวนี้จะมีขนาดเล็กกระทัดรัดกว่าตัวอื่นหน่อยนะครับผม เพราะมีขนาดหน้าปัดเพียงแค่ สามสิบเก้าจุดสี่ มิลลิเมตร มาในโทนสีเทา มองเห็นตัวเลขของหน้าปัดเนี่ยชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะฮะ ตัวที่ สี่ ครับ เอส อาร์ พี อี ห้าสิบแปด เค รุ่น Two Tone สีเงิน และ Rose Gold นะครับผม หน้าปัดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท และตัวสุดท้ายฮะ ตัวนี้นะครับ Industrial Design มาเต็มนะครับผม เอส อาร์ พี จี หกสิบเอ็ด เค นะครับ ตัวเรือนข้างในเนี่ยเป็นสีเทาขัดด้าน และมาพร้อมกับหน้าปัดสีเทาขนาด สี่สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร ลวดลายพิเศษของไซโก้ลงตัวมากๆนะครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะฮะ ทุกเรือนนะฮะทำมาจาก stainless steel ที่เสริมด้วยกระจก hardlex crystal บริเวณหน้าปัดนะครับ มีความแข็งแรงทนทาน และสามารถกันน้ำไปถึง หนึ่งร้อย เมตร สำรองพลังงานได้ด้วยนะฮะ ด้วยเครื่องระบบอัตโนมัติแบบ สี่ อาร์ สามสิบหก นะฮะ สามารถสำรองพลังงานได้นานถึง สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงด้วยกันนะครับผม อ่า เป็นไงบ้างฮะสำหรับไซโก้ทั้ง ห้า ตัวเรือนนี้ครับ คุณสมบัติเยอะขนาดนี้ ฟังก์ชันขนาดนี้ ดีไซน์ขนาดนี้ ราคาเนี่ย จับต้องได้ไม่เกิน สองหมื่น บาทแน่นอน โอ้โห ไม่มีได้ยังไงฮะ แล้วรอบหน้าเนี่ยผมจะมาป้ายยาตัวไหนรอติดตามครับ